การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีครับได้จัดกิจกรรมเขาวงกตทุ่งทานตะวัน Sunflower Amaze ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีได้จัดกิจกรรมเขาวงกตทุ่งทานตะวันหรือ Sunflower Amaze ตามโครงการ Thailand Festival Experience at ภาคกลางโดยมีนายกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วในอำเภอพัฒนานิคมและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมณทุ่งทานตะวันไร่คุณรำยองอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี สำหรับโครงการ Thailand Festival Experience at ภาคกลางเป็นโครงการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศครับโดยได้ดำเนินการในพื้นที่ 7 จังหวัดเมืองรองภาคกลางอันประกอบด้วยสุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี สมุทรสงคราม อ่างทอง สิงห์บุรี และจังหวัดชัยนาท ทางนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีได้พิจารณาเลือกกิจกรรมเขาวงกตทุ่งทานตะวัน Sunflower Amaze แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร Creative Agritourism ขึ้นที่จังหวัดลพบุรี จังหวัดที่มีการปลูกทานตะวันมากที่สุดในประเทศไทยในช่วงเทศกาลทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรีและได้ร่วมกันกับพันธมิตรนะครับกำหนดจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลวันเด็กระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2565 ณ ทุ่งทานตะวันไร่คุณรำยอง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศตลอดจนช่วยเหลือและฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สำหรับภายในงานครับนักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเขาวงกตในทุ่งทานตะวัน DIY ปั้นลิง ปั้นทานตะวัน หลากหลายมุมภาพสามารถถ่ายภาพได้นะครับรวมไปถึงกิจกรรม CSR เก็บขยะแลกของที่ระลึกชมช็อปของที่ระลึกและสินค้าโอท็อปของจังหวัดลพบุรีและในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 19 น.นะครับก็ร่วมรับฟังการแสดงดนตรีโฟล์กซองท่ามกลางทุ่งทานตะวันซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดครับ